นี่นะครับ มื้อนี้เขาได้ เนื้อเสือร้องไห้มานะครับ เนื้อติดมันมานะครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้ทำการซอยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อมะพร้าวนะพี่หนุ่ม นี่ครับ อันนี้พี่หนุ่มจะ ก้อยเนื้อเสือร้องไห้นะครับ
หมอน้อย นะหมอลูกน้อยน่ะ
นี่ครับก้อยเนื้อเสือร้องไห้นะครับโดยเชฟหนุ่ม นะครับ วันนี้ได้หลายเมนูครับผม นี่นะครับ กำลังซอยอยู่เนื้อเสือร้องไห้ก็คือเนื้อตรง ขาหน้ามันนะครับตรงระหว่างขาหน้านะครับเขาเรียกว่าเนื้อมะพร้าว
รอดู
อกมันใช่ไหม พี่หนุ่มทำเยอะไหมอันนี้ไป
เดี๋ยวเอาเนื้อมันก่อน
นี่นะครับ กำลังเลือกเนื้อกัน นี่นะครับ สุดยอดเลยพี่งามๆครับพี่น้อง ต้องขอบคุณเขียงเนื้อกอนิรันดร์นะครับที่ให้เนื้อเสือร้องไห้มานะครับ นี่ครับผมสั่งมา ครึ่งโลแล้วจัดให้โลหนึ่งนะครับแล้วมาให้มากินนะครับ ต้องขอบคุณหลายๆครับผม นะครับเขียงเนื้อกอนิรันดร์นะครับ อำเภอประทายนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่นะครับเพิ่นให้เนื้อเสือร้องไห้นะครับมานะครับ นี่นะครับ นี่เชฟหนุ่มสิเฮ็ด เนื้อเสือร้องไห้ลาบนะครับก้อยใช่ไหมครับ ใส่เลือดไหมพี่หนุ่ม
ใช่เลย
แล้วมันอร่อยใช่ไหมครับอันนี้ ยังไม่เคยลองนะ
หน่อยฮะ
ต้อง ลองนะ
เนี่ยแต่มันเหมือนเหนียวเหนียวปั๊บพอโดนดีปั๊บมันก็จะซ้อของมันเองอ่ะ
ใช่ไหมครับ
จ้ะ
นี่ครับผู้เชี่ยวชาญนะครับ โอเคประมาณนี้ใช่ไหมพี่หนุ่ม หรือว่ายังไม่พออีกแล้ว
หลายคน
หลายคน
ใช่คนละคำคนละคำคนละคำมันต้อง ชัดหน่อยเดี๋ยวใส่
นี่ครับ
มะพร้าวด้วยนี่เดี๋ยวเอามะพร้าวใส่ด้วย
มันช่วยนะ หวานช่วยแล้วเนี่ยเพราะว่า นี่ครับบ้านๆเฮาก็สิจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่ครับ เลือกเนื้อส่วนเสือร้องไห้นะครับต้มมะพร้าวนะครับไม่เห็ด
เครื่องในมันก็มีใช่ไหม
มีครับพี่หนุ่มเอาไหม
เอา ซอยนี้ก่อน
นี่นะครับพี่น้อง เนื้อเสือร้องไห้นะครับใหม่ๆเลยงามๆ
นี่เขาไปย่าง
ส่วนหนึ่งเขาก็จะไปย่างนะครับนี่ มันใส่น้ำนะครับ เหลืองๆมันเนี่ยเขาเป็นหมกข้าวด้วยพี่น้องนี่ ครับซอยไปก่อยน้ำกันนะพี่หนุ่มเนี่ย
อืม
อันนี้รสชาติจะเป็นไงนะใส่รวมกันนะ
โอ้
มันช่วยหวานช่วยใช่ไหมครับ นี่ครับพี่น้อง
แต่กินเยอะไม่ดี
ทำไมเมามัน
ใช่
นี่ครับ นี่นะครับ เครื่องในครับหั่นใส่กัน นี่ครับ
อืม
ก้อยเสือร้องไห้พี่น้อง
แสดงว่าหัว เนื้อสวยนั่นน่ะเนื้อน้อยนั่นอย่างนี้ซอสดีแต่ขนาด
ใช่ได้มาจากวัวน้อยเยอะ
ใช่เกิดหัวใหญ่ๆมันจะเหนียวไงขนาดมันจะเหนียว
แต่มันปนๆกันมานะ คือมันหลายน้ำใส่กัน
แต่พวกนั้นก็ทำเมนูย่างไว้เดี๋ยวนี้จะทำเมนูก้อย
นี่ครับตับ
พวกตับพวกนี้ก็นอกจากก้อยแล้วก็จะไปทำอะไรกินอร่อย ทำอย่างอื่นก็เป็นอื่นใช่ไหมล่ะ
ใช่มันก็วนๆอย่างนี้
ตับหวาน
นี่นะครับอันนี้จะหมักดีนะครับ นี่อันนี้หมักไว้เพื่ออะไรครับพี่หนุ่ม
มันเพาะ
ให้มันเสาะนะครับ นี่นะครับเราหมักดีไว้อันนี้ไม่คนนะครับ
เดี๋ยวไปคนทีหลัง
นี่ครับ
คือย่างเลย
เสาะคืออะไรครับแปลเป็นไทยให้หน่อย
ให้มันกรอบ
ให้มันกรอบนะ
เนี่ยมันโดนดีแล้วมันจะเป็นอื่นไง
นี่นะครับนี่พอใส่ดีแล้วก็จะทำการคนให้เข้ากันก่อนครับให้มันเสาะนะพี่เนาะ
อืม
ให้มันกรอบนะครับ
เดี๋ยว
อันนี้พี่หนุ่มจะเริ่มปรุงแล้วใช่ไหม
จะไปปรุงเดี๋ยวไปเตรียมเครื่องก่อน
นี่นะครับใส่เลือดใส่อะไรบ้างอีก
เลือดเดี๋ยวใส่จุ๊ๆไปเลย
อันนั้นเราไม่
เพี้ยพวกมึงกินกันไหมนี่ จะต้มเพี้ยไง
มันน่าจะต้มก่อนนะพี่หนุ่มเนาะ
ใช่มันต้องไปต้มก่อน
โอเคนี่ครับอันนี้เป็นการเอาเพี้ยมาต้มนะครับ พัชไลก่อน โดยเชฟหนุ่มนะครับ แล้วเราจะมารอดูอีกทีตอนที่มันสุกนะครับ
เนี่ยแค่มันเดือดมันโฟดกินอย่างนี้ก็พอแล้ว
นี่นะครับ นี่ครับเราต้มเพี้ยนะครับเอาแค่มันเดือดอย่างนี้แล้วครับเราก็ปิดนะครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว นะครับ
นี่ก็ปล่อยมันเย็น
แล้วก็ปล่อยให้มันเย็นใช่ไหมพี่ทีนี้
ใช่
นี่ครับแล้วก็พร้อมใช้ได้เลย
หอมไหมล่ะ
นี่ครับจะปรุงเครื่องปรุงแล้วนะครับใส่ ใบมะกรูดด้วย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปปรุงอย่างอื่นรอมันเย็นก่อนใช่ไหม
ใช่รอมันเย็นแล้วก็ทำจบแค่นี้แหละ มีใส่เกี๊ยวก็สุดยอดเลย
นี่นะครับเราจะเริ่มก้อยแล้วนะทุกคนอันนี้จะใส่มะนาวไหมครับไม่นะ
ไม่ ค่อยขม
นี่ครับใส่พริกลงไปทุกคน อันนี้พริกตำเองเลยไหมเนี่ย
เอา
พริก
ตลาด
เอาพริกชอบตลาดใช่ไหม
ใช่ ไม่มีเวลาตำ
ผงนัว
เนี่ยชิม
ผงนัวนะครับ อ๋อใส่เลือดตามหลังนี่
ใช่
นี่ครับ ข้าวคั่วนะครับ อ๋อ เนื้อคอทะเลอ้าวพี่ยังไม่ได้ใส่น้ำปลา
อย่าง
นี่ครับ นี่ทุกคนมันโอ้กลิ่นข้าวคั่วหอมมากเลยครับ ฮะ ที่ไหน
อร่อยไหมอร่อยกว่านี้ ชูรสเลยชูกลิ่นเลย
เอารถคันไหนมาจอด รถตะโก้ตอนนั้นน่ะ เอารถมันดูนี่หน่อยดิมิ้นเอาโทรศัพท์มาดิ นี่ครับหอมหอม มิ้น เอาโทรศัพท์มาให้ตะโก้หน่อย นี่นะครับใส่เข้าไป วางลง เออมีรถมันเลย
เหมือนกันแบบภูเก็ตเลย เนี่ย ถ้าว่ามี
สีสันแดงแป๊ด
นี่เอาแบบเลือดจุๆเลยอันนี้ ให้โซนเลือดกันโคก
สดแบบกระโชกเลยนะครับ
ใช่
กระซวกเลย
คุยได้ใช่ไหมเด้อกู
อะไรนะ
คุยได้ดูได้ใช่ไหม
โอ้โหรอยเลือดเลยเนี่ย ดูทุกคนโอ้เนี่ยครับ เมนู เสือร้องไห้ลอยเลือดมึงจื้อบ้าไป อันนี้พอยังตะหนุ่มใส่เพิ่มอีกไหมเนี่ยเลือด
อ๋อ มากหลายไม่ดีเดี๋ยวนั่นไปเก็บใส่ตู้ไว้
นี่โอ้พี่น้องมันได้มันจะสดเลือดดีวะครับ นี่สาย hardcore มักแท้ไปเนาะพี่หนุ่มเนาะ
ชิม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 เลยชิมเลย
พี่หนุ่มชิมเลย ไม่ต้องทำมันแล้วนะเกี่ยวนะ
จะทำอะไรก็เอาใหม่ มี
มันมีเยอะอยู่นะ
ใช่แล้ว
เออว่ะ พี่หนุ่มใช้คุ้มจริงชอบอย่างนี้แหละ
หึ
ใช้คุ้มอย่างนี้แหละ นี่ครับสุดท้ายก็จบด้วยผักใช่ไหมพี่หนุ่ม
ใช่แล้ว ตามจริงเด้อ
นี่ครับทุกคน นะครับ นี่เอ้ยแดงๆเป็นแดง นี่ครับ นี่ครับ โอ้แต่ใส่ผักเข้าไปในหอมเลยนะ
แต่ก็ต้องชิมถึงจะรู้รสชาติ
กูไปกินเนี่ย
เป็นไง เสือน้อย เสือน้อยลอยเลือด
เสือน้อยลอยเลือด ต้องซดอย่างนี้นะ
นี่ก้อยเลือดไง ไม่ใช่ก้อยกระแหง
อันนี้พี่น้อง เอ้ย เสือน้อยลอยเลือด
แดงจุ๊บ
แดงจุ๊บ แม่งติดเลทด้วยเหรอเนี่ย
นี่ครับ
นี่นะครับ เชฟนิรนามที่ทำการชิมนะครับ
โอ้ย ชอบสีแดง แล้วเสือสีแดงเลย
พริกกะปลูกเอง
นี่ครับ กัดออกพริกพร้อมนะครับ นี่เชฟนิรนามที่ชิมนะครับ เชฟซอยซาวก่อนล่ะ เป็นไงครับ คือเอาท่าเดิมแล้วนะ